สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้อง มาส่งพาพี่น้องมาชมวิธีการตำข้าวเม่านะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเครื่องอีแต๊กพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นครกคู่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพิ่นใส่พี่น้อง เพิ่นใส่เครื่องเป็นครกคู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นใส่งานอันเดียวนะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำเรียงดึกเรียงดึก ไม้พายพี่น้อง แต่กี้เป็นคนๆ ค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นสมัยใหม่นะพี่น้อง ใช้เป็นไม้พายค่ะ ค่ะ พี่พาน้องมาชมพี่น้อง ชมนวัตกรรมใหม่ค่ะ เรียงดึกเรียงดึก เครื่องอีแต๊กพี่น้อง ค่ะ วิธีการตำข้าวเม่านะคะ อันนี้เป็นนะคะ เป็นครกค่ะ เครื่องอีแต๊ก เรียงดึกเรียงดึกพี่น้อง เบิ่งวิธีการทำงานของเพิ่นค่ะ ค่ะ เครื่องอีแต๊ก ค่ะ พาพี่พาน้องชมพี่น้อง วิธีการตำข้าวเม่านะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคั่วค่ะ ตัวนี้ พาพี่น้องมาชมเครื่องคั่วเพิ่นค่ะ เครื่องคั่วทันสมัยเด้อพี่น้องนี่ค่ะ เครื่องคั่วนี่ค่ะ เตาเวลาเพิ่นคั่วนะคะ เพิ่นก็จะเอาฟืนใส่พี่น้องค่ะ หม้อคั่วค่ะ กระทะคั่วเพิ่นพี่น้อง บักใหญ่ค่ะ นี่ มีพัดลมพร้อมเด้อพี่น้อง พัดลมค่ะ ใส่สำหรับเป่าคายออกนะคะเนาะ ตอนคั่วพี่น้อง เป่าไอความร้อนออกค่ะ ค่ะ สาวบ้านฮีพามาเบิ่งเครื่องอะไหล่เพิ่นเนาะพี่น้อง วิธีการทำข้าวเม่าเพิ่นค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องคั่วค่ะ มีพัดลมพร้อมค่ะ นี่มอเตอร์เพิ่นเนาะพี่น้อง ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องอิหยังค่ะนี่
เครื่องใส่น้ำ
เครื่องใส่น้ำพี่น้อง ค่ะ งามๆ ข้าวเม่าเพิ่น นี่ค่ะ วิธีการ งามมาก โอ้ ข้าวเม่าเพิ่นงามๆ เลยค่ะพี่น้อง อ่อนค่ะ จบหลายพี่น้อง บ่มีอันกาก บ่มีอันนี้เลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามๆ ค่ะ เครื่องใส่น้ำลมคายนะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องไอ้เป่าแกบค่ะ เครื่องเป่าแกบข้าวเม่าเด้อพี่น้องค่ะ ฟืนเพิ่นค่ะ ฟืนเพิ่นใส่สำหรับเวลาดังคั่วข้าวเม่าเลยค่ะ พี่น้อง ค่ะ ชมนี่ค่ะ ตัวนี้คือหยุดแล้วค่ะ หยุดเครื่องแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้แล้วค่ะ โอเคค่ะ บัดนี้เอาไปเป่าบ่ค่ะ เป่าแก๊สบ่ เอาไปฮ่อน เพิ่นดับเครื่องแล้วค่ะ เพิ่นจะเอาไปฮ่อนบัดเทื่อนี้ งามๆ เด้อพี่น้อง ค่ะ วิธีการทำข้าวเม่าเฮ็ดยากเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ วิธีการ เดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งตอนเพิ่นเอาไปเป่านี่ วิธีการทำข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนนะคะพี่น้อง เครื่องอีแต๊กเพิ่น เครื่องตำเพิ่น ครกเพิ่น สองหน่วยพี่น้อง ไม้พายค่ะ นี่แหละค่ะ คือวัตกรรมทันสมัยพี่น้อง การเฮ็ดข้าวเม่าแบบสมัยใหม่ค่ะ เครื่องอีแต๊ก ครกตากพี่น้อง ครกกระเดื่อง ค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งนะคะเนาะ จั่งสิบ่ได้พลาดในแต่ละคลิปนะคะ ของช่องสาวบ้านฮี channel ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านฮี channel เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบ้านฮีก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ค่ำแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เข้ามาเอาข้าวเม่ารอบค่ำ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ บ๊ายบาย